Hypochondriasis เป็นอาการจิตผิดปกติ ซึ่งผู้ป่วยจะมีความกลัว หรือความคิดกังวลไปต่างๆ นานาว่าเป็นโรคร้ายแรง คนที่มีอาการของโรค Hypochondriasis นี้ ปักใจเชื่อว่าตนป่วยเป็นโรค พวกเขาจะเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น พบแพทย์บ่อยๆ เพื่อตรวจเช็คอาการ วินิจฉัยโรค แต่แล้วก็ต้องผิดหวังกลับไป เนื่องจากผลตรวจออกมาแล้วปรากฏว่า คุณไม่ได้ป่วย
Big Story วันนี้นะครับจะคุยเรื่องของอาการป่วยหลายๆคนคงจะเคยมีอาการป่วยต่างๆที่คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะไม่สบาย
ค่ะ ปวดหัว ปวดท้อง
ปวด ตัวปวดอะไรเงี้ยเข้าไปหาคุณหมออยากจะได้รับการรักษาปรากฏคุณหมอตรวจแล้วก็ปกติดีนี่ครับ
อื ม ค่ะ อืม
ก็เลย ออกจากโรงพยาบาลมางงๆแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองยังต้องป่วยอยู่
ใช่ แล้วก็ไปหาคุณหมอท่านต่อไป
ครับคุณหมอท่านต่อไปก็วินิจฉัยว่าก็ปกติดี
แล้วก็ ก็กลับมา ใหม่ก็ไปอีก
ก็กลับมาใหม่
ค่ะโดย
มันเป็นอาการแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้คิดว่าตัวเองป่วยตลอดเวลาโรคนี้โรคนู้นโรคนั้นนะครับไปพบคุณหมอหาหลายแห่งกินยาหลายขนาดแล้วก็ยังไม่หาย
ใช่ ค่ะ อืม
เขาก็เลยคิดว่าอาการป่วยที่เขาคิดว่าจะเป็นนั้นๆน่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้อาการป่วยนะหรอกอาจจะเป็นโรคอีกโรคหนึ่งแทน
ใช่
โรคที่ชื่อว่า Hypochondriasis
เป็นโรคทางจิตเวช ใช่ค่ะก็เป็นโรคทางจิตเวชแบบหนึ่งนะคะที่เราพบได้
ครับ ครับ
อย่างเช่น
อืม
ที่เราเคยเจอเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็จะไม่ได้แกล้งทำนะ เขาจะรู้สึกว่าเขาเขาไม่สบายจริง
ครับ อืม
ๆ เช่นไข้บอกว่าปวดท้อง
อืม ครับ
ปวดท้องเนี่ยต้องมีแบบ
ต้องมีสาเหตุสักอย่าง
ก้อนเออต้องมีมะเร็งในท้องแน่ค่ะ
อืม หมอเช็คแล้วไม่มี
ใช่ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้อง
อืม
ก็จะแบบพยายามหาให้ได้ว่าตัวเองเป็นจริง
ครับ
ๆ บางคนเนี่ยนอกจากเปลี่ยนคุณหมอหลายหน
อืม
ยอมตรวจร่างกายแล้วยังต้องยอมผ่านหัตถการหลายอันที่อาจจะไม่สุขสบายเช่น
ครับ อ๋อ ครับ
การส่องกล้อง การเอกซเรย์คอมพิวเตอร์
อ้อ ครับ
การเอกซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำทั้งหมดนี้เสร็จเรียบร้อยบอกว่ามันไม่มีอะไร
อืม ไม่ก็ไม่พบอะไร
คนไข้ก็จะยังเชื่ออยู่ค่ะว่าต้องมีก้อนในท้องแน่
อืม
ๆ หรือต้องเป็นมะเร็งแน่ ๆ
อา
แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณหมออะหาไม่เจอ
ครับ
นี่ก็คือความประหลาดของโรคนี้นั่นเองนะคะ
อานะครับมีคนเป็นโรคนี้อยู่ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้กันพร้อมกับพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริชัยหงส์สงวนศรีนะครับภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับโรคนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะนำไปสู่ว่า โรคคิดว่าตัวเองป่วยเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับก็ขออธิบายนิดนึงนะครับว่า โรคที่ผู้ป่วย กังวลไปว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Hypochondriasis นะครับเดิมอาจจะมีความหมาย แตกต่างกันไปนะครับแต่ความหมายทาง เกณฑ์การวินิจฉัยทางจิตเวชในปัจจุบันก็คือจะประกอบด้วยโรคแรกชื่อว่า somatic symptom disorder แปลว่า เป็นโรคที่คนไข้เนี่ย มีอาการทางกายบางอย่างหรืออาจจะหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้ มีความวิตกกังวลไปว่า จะเป็นโรคอะไรที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพต่อชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับ ในโรคกลุ่มนี้จะมีโรคย่อยๆอีกอันนะคือโรคเขาเรียกว่าโรค pain disorder ก็คือคนไข้จะมีอาการทางกายก็คืออาการปวดปวดตามที่ต่างๆนะครับอาจจะปวดแขนปวดขาที่มันเกินกว่า การปวดที่จะเกิดขึ้นตามปกติตามชีวิตประจำวันแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยก็มีความวิตกกังวลนะครับ อีกโรคหนึ่งของกลุ่มในโรคที่เรียกว่า Hypochondriasis เนี่ยจะชื่อว่า illness anxiety disorder ก็คือกังวลว่า จะเป็นโรคอะไรที่เป็นโรคร้ายจริงๆบางทีไม่มีอาการเลยนะครับ แต่ว่ากลัวเช่นกลัวว่า จะเป็นโรคมะเร็งไหม กลัวว่าจะติดเชื้อ เอช ไอ วี มาไหมเพราะเคยไปนั่งใกล้คนที่ เป็นติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือ กังวลไปว่าอาจจะเอ๊ะแล้วเราเคยไปสัมผัส อะไรอะสิ่งคัดหลั่งอะไรต่างๆเช่นเลือดหรือเปล่านะครับ กลุ่มนี้ก็จะกังวลมากถึงระดับที่ ต้องไปตรวจเลือด ตรวจเสร็จแล้ว ผลเป็นลบก็หายกังวลชั่วคราว แต่เดี๋ยวก็เริ่มกังวลขึ้นมาอีกว่าเอ๊ะห้องแลบอาจจะตรวจผิดได้นะ หรือว่าอาจจะตรวจสลับคนจริงๆเราป่วยนะเราติดเชื้อมาอะไรทำนองนี้นะครับคนไข้ก็จะมีความกังวลนะครับเพราะฉะนั้น โรคในกลุ่มที่เรียกว่าวิตกกังวลกลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคเนี่ยก็จะประกอบด้วยโรคย่อยๆหลักๆเนี่ยก็จะ สามอันอย่างที่กล่าวไปนะครับชื่อใหญ่ๆจะเรียกว่า Hypochondriasis แล้วก็จะมีโรคย่อยๆนะครับ จริงๆแล้วโรคกังวลที่ตัวเองจะเป็นโรคนะครับทั้งหมดเลยในกลุ่ม Hypochondriasis เนี่ยนะครับคือจริงๆพบได้ในช่วงทุกอายุเลยนะครับ แม้แต่ เด็กก็เป็นนะครับวัยรุ่นก็เป็นนะครับ คนผู้สูงอายุก็เป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันทั้งหมดแล้วเนี่ยช่วงที่เป็นมากกว่าช่วงอื่นๆจะเป็นช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ เพราะอาจจะเป็นช่วงที่สุขภาพโดยทั่วไปเราก็แข็งแรงเราก็เริ่ม กลัวว่าอายุมากขึ้นกลัวจะเป็นโรคใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นเด็กเล็กๆโดยทั่วไปเราก็จะยังไม่ค่อยเป็นโรคอะไรที่เป็นอันตรายนะครับ ช่วงวัย ยี่สิบสามสิบ อาจจะเป็นวัยที่เรา ดำเนินชีวิตที่แบบมันอาจจะมีเสี่ยงอันตรายกว่าช่วงวัยอื่นๆนิดนึงก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เรา ต้องกังวล มาก อย่างเช่น อย่างเช่นเรื่องการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยก็ ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ช่วงอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงที่ กังวลเรื่องนี้ สูงนะครับ แต่ถ้าเกิดอายุเยอะหน่อย เช่น สามสิบสี่สิบ อย่างเงี้ยก็จะกังวลเรื่อง เอ๊ะ ได้ยินข่าวว่ามีคนเป็นโรคหัวใจ เสียชีวิตกระทันหัน เอ๊ะ เราก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความรุนแรง ไม่เท่ากันนะครับก็แต่โดยทั่วไปก็มีผลกระทบทำให้ ชีวิตเนี่ยไม่เป็นปกติสุขครับ คือมีความกลัวมีความกังวลนะครับ เอายกตัวอย่างเลยเช่น บางคนเนี่ย กังวลมากว่าจะ เป็นโรคหัวใจนะครับ ก็ไป ตรวจ ก็จะมีอาการใจสั่นบ้างแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอกเจ็บแปลบๆบ้างนะครับ ก็ไปตรวจโรงพยาบาลหนึ่งคุณหมอก็ตรวจเช็คให้อย่างละเอียดนะครับ ก็พบว่า ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ แต่ความกังวลนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่ง คนโดยทั่วไปบางทีเราเช็คสองครั้งเราก็ถ้าหมอสองคนบอกว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยเราก็แทบจะ สบายใจว่าไม่เป็นอะไรแน่ แต่คนที่เป็นโรคนี้ ก็ยังไม่หายกังวลอยู่ดี ก็คือจะต้องหาที่ตรวจไปเรื่อยๆนะครับ อย่างคนที่กังวลว่าตัวเอง ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยนะครับ ที่หมอเคยเจอบางคนตรวจมาสิบกว่าครั้งแล้วครับ ตรวจครั้งหนึ่งก็หายกังวลไปได้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็กังวลอีกแล้วก็ไปคิดว่า เอ๊ะ วันก่อนไม่ได้สัมผัสนะ แต่เขาอาจจะพูดแล้วมีน้ำลายกระเด็นมาโดนเรา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เริ่มกังวลอีก ก็เริ่มไปตรวจอีก บางทีก็ไม่กล้าไปตรวจโรงพยาบาลเดิม กลัวคุณหมอจะดุก็ย้ายไป โรงพยาบาลอื่นๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คงจะเป็นไปได้แต่ว่าตรงนี้ไม่มีข้อมูลทางการแพทย์นะครับแต่รู้ว่าคนที่เป็นโรคนี้ก็คือเป็นโรคในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น โรควิตกกังวลชนิดหนึ่งคือจะมีความกังวลง่ายแล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยอาจจะไวกับ การรับรู้อาการผิดปกติต่างๆของร่างกายนะครับเช่น คนปกติของเราเนี่ย บางทีเราก็จะมี ลมในท้องท้องอืดมีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไม่สบายบ้างนะครับ ก็อาจจะมีปวดท้องนิดๆหน่อยๆแต่ว่า คนที่เป็นโรคอันนี้เขาเหมือน ระบบประสาทเขาจะรับรู้เร็ว ปวดท้องนิดนึงมันก็ ดูเหมือนไวอะครับก็จะดูปวดเยอะแล้วก็ปวดเหมือนทรมานอะไรทำนองนี้นะครับหรือว่าอาการอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ คนปกติบางทีเช่นเวลาเราเครียดเราวิตกกังวลบางทีเราก็จะมีอาการเหมือน แน่นๆหน้าอกเออหายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มเราก็ ถอนหายใจสักครู่หนึ่งเราก็จะรู้สึกสบายขึ้นแต่คนที่เป็นโรคกลุ่มนี้อาจจะไวกับอาการพวกนี้ครับคือ ถึงจะ หายใจลึกๆไปพักหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็ก็รับรู้อาการนี้อีกก็จะ มีอาการแบบกังวลขึ้นอีกแล้วพอกังวลอาการพวกนี้ก็จะ เยอะขึ้นนะครับโดยทั่วไปคนที่เป็นโรคนี้ก็มักจะมีคนในครอบครัว เป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ อาจจะมีอาการคล้ายๆที่เขาเป็นนะครับเช่น อาจจะมีพ่อแม่เคยเสียชีวิตจาก โรคหัวใจเวลาเรามีอาการที่ใจสั่นเจ็บหน้าอกอะไรเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะ กลัวว่าเราจะเป็นโรค เหมือนกันนะครับฮะอันต่อมาก็คือเขาตั้งสมมติฐานว่าก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเหมือนเวลาเราไม่สบายอะครับ เรามีคนคอยห่วงใยดูแลเราเพราะฉะนั้นถ้าเราป่วยเราอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาเหมือนในใจลึกๆเนี่ยรู้สึกว่า ขาด การดูแลใกล้ชิดอะไรทำนองเนี้ยก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อเวลาเรามีอาการเนี่ยก็จะมีคนให้ความสำคัญให้ความใส่ใจดูแลเราเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า อาการกลไกที่เกิดขึ้นอันนี้เนี่ยไม่ไม่ได้เป็นเพราะคนไข้ตั้งใจทำนะครับมันเหมือนเป็นจิตใต้สำนึกที่ ทำให้เกิดอาการเนี่ยเพื่อ ทำให้ตัวเราเนี่ย ได้รับความสนใจนะครับ คนปกติเราก็มีความกังวลในเรื่องสุขภาพของเรา ตามสมควร ก็อาจจะทำให้เราต้องดูแลตัวเองเช่นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะแล้วก็ไม่เป็นอันตราย ออกกำลังกายสร้างอะไรทำจิตใจให้ เบิกบานอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพ ตามปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเรากังวล มีอาการแล้วเรากังวลแล้วก็ กลัวเยอะบางทีเราก็ รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันกลัวเกินเกินจริงไปเช่น เราไปตรวจแล้วเนี่ย เอ๊ะมันไม่มีอะไร คนปกติก็อาจจะตรวจสักครั้งอีกซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าบางที การตรวจทางการแพทย์ก็มีความผิดพลาดได้เหมือนกันแต่โอกาสที่จะผิดสองครั้งสามครั้งขึ้นไปเนี่ยมันก็ ต่ำมากนะครับแทบแทบเป็นไปไม่ได้เลย คือถ้าเราตรวจหลายๆครั้งแล้วเรายัง กลัวไม่หายกลัวอีกว่าจะเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นความผิดปกติของคนที่ป่วยเป็นโรคในกลุ่มที่เรียกว่า Hypochondriasis ที่ว่าเนี่ยครับ โดยทั่วไปหลักในการ ดูแลคนไข้ในปัจจุบันนะครับ เมื่อก่อนนี้เราจะมีความเชื่อเรื่องจิตใจก็เป็นเรื่องของจิตใจเรื่องโรคทางกายก็เป็นเรื่องของโรคทางกายนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ร่างกายกับจิตใจของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมากนะครับ จริงๆแล้วคนไข้ก็อาจจะเริ่มจากอาการไม่สบายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นโรคทางกายนะครับแต่ว่าความกังวลเนี่ย ผสมกังวลจากตัวเองหรือจากการเรียนรู้กับจากผู้อื่นนะครับก็ทำให้เราให้ความสำคัญกับอาการอันนั้นเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เหมือนความคิดก็ หมกมุ่นอยู่กับอาการ เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าจะวินิจฉัยทางร่างกายอย่างเดียวหรือทางด้านจิตใจด้วยเนี่ยก็ต้องดูผสมกันนะครับก็คืออย่างน้อยต้อง ตรวจยืนยันว่า ไม่มีโรคทางกายอะไร แน่นอนหรือว่าอาจจะมีโรคทางกายเนี่ย แต่ก็ต้องมีผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือการตรวจร่างกายที่ ยืนยันว่าโรคเนี้ย มันไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่ คนไข้ที่เป็นโรคในกลุ่ม Hypochondriasis คิดครับ โดยรวมๆผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ก็รักษายากเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยมันมาจากความกังวลและความกังวลเนี่ยมันก็ เหมือนเป็นโรคของเราอะแล้วก็เป็นตัวตนของเราด้วยคนที่กังวลง่ายเนี่ยก็พร้อมที่จะ กังวลในทุกๆเรื่องได้นะครับแต่ถามว่าการรักษาเป็นยังไงเนี่ยนะครับการรักษาก็สามารถที่จะ ให้การรักษาได้นะครับเพราะว่า อาการวิตกกังวลของคนไข้อะครับของคนโดยทั่วๆไปในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถ้ากังวลมากถึงขั้นที่มันรบกวนชีวิตประจำวัน การทำงานการทำหน้าที่อะไรตามปกติเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโรคปัจจุบันก็มีการรักษาหลายๆวิธีเลยครับก็ อันดับแต่อันดับแรกเลยที่สำคัญก็คือต้องอธิบายคนไข้อะครับให้เข้าใจว่าคนไข้เนี่ย ไม่มีอาการจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรจริงๆจากการที่เรา ตรวจยืนยันเนี่ยอย่างละเอียดนะครับก็ต้องอาศัยท่าทีของแพทย์ด้วยนะครับที่ทำให้คนไข้มีความมั่นใจได้ว่าเนี่ยหมอได้ตรวจอย่าง ละเอียดแล้วอะไรทำนองนี้นะครับว่า ไม่มีโรคนะครับหรือมีโรคแต่ว่ามันไม่ได้มีความรุนแรงเท่าเท่าที่คนไข้วิตกกังวลไปนะครับอันแรกก็คงเป็นการอธิบายนะครับแต่บางทีคนไข้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะหยุด ความคิดความกังวลของตัวเองได้การรักษาขั้นต่อไปก็จะมีเรื่องของการให้ยาก็มีนะครับในปัจจุบันเพื่อ ลดอาการวิตกกังวลในในทุกๆทุกรูปแบบนะครับรวมถึงวิตกกังวลที่เกี่ยวข้องกับ อาการทางกายของตัวเองหรือวิตกกังวลว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ บางคนก็ อาจจะ เป็น อาการแสดงของโรคอื่นๆเช่นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะ มีความคิดในทางลบ บางทีคิดในทางลบก็ลบต่อด้านสุขภาพนะครับ ก็อันนั้นก็อาจจะต้องรักษาอาการของโรคซึมเศร้าไปนะครับก็ทำให้ความกังวลที่ กลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคอะไรหรือเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยก็สามารถที่จะลดลงได้ครับ คนที่เป็นโรค Hypochondriasis นี่ก็คือมีความคิดในลักษณะอาการวิตกกังวล แล้วก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้ก็อาจจะต้องอธิบายให้คนไข้เข้าใจว่าเวลาเกิดอาการอย่างนี้ ตัวเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีลักษณะ แปลผลสิ่งต่างๆเนี่ย เกินจริงเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกคนไข้ใหม่ว่าอาการอันเนี้ย มันก็อาจจะเป็นโรคที่คนไข้กังวลก็ได้หรืออาจจะไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยก็ได้แต่ก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นตามปกติของคนทั่วไปก็ให้คนไข้ค่อยๆคิดว่าอ้อมันอาจจะเป็นไปได้หลายอย่าง แล้วก็ถ้าเป็นโรคอะไรที่มันมีความรุนแรงจริงๆเนี่ยโดยทั่วไปมันก็จะมี อาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างเร็วจะไม่ค่อยเรื้อรังถ้าอาการอะไรที่เป็นเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโรคที่ไม่ค่อยมีอันตรายอะไรก็ค่อยๆอธิบายไปจนกระทั่งคนไข้ก็ค่อยๆเปลี่ยนมุมมองต่ออาการของตัวเองต่อความคิดของตัวเองนะครับก็เป็นเป็นการรักษาจิตบำบัดแบบหนึ่งครับ นอกจากคนไข้ที่มีความทุกข์กับการเป็นโรคนี้แล้ว คนที่อยู่ใกล้ชิดก็มีความเป็นทุกข์ไม่แพ้กัน เพราะว่า คนที่เป็นโรคนี้ก็จะพูดให้คนใกล้ชิดฟังนะครับว่า เอ๊ะ จะเป็นโรคนี้ไหม คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจว่า อ๋อ มันมีอาการเจ็บป่วยอย่างเนี้ย อันดับแรกเราก็จะหงุดหงิด เราก็จะ เอ๊ะ พูดแล้วทำไมไม่รู้เรื่อง ตรวจแล้วก็ทำไมไม่ยอมฟังอีกนะครับ ฮะ ก็ปฏิกิริยาปกติของญาติพี่น้องก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถามว่าพอเราทำอย่างนั้นก็ทำให้คนไข้นี่ก็มีความกังวลเยอะขึ้นอีก เพราะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ คนอื่นเนี่ยไม่เข้าใจเรา บางทีก็ผ่านไม่คุยด้วย แล้วก็ไป หาที่ตรวจอื่นๆ ไปปรึกษาอะไรกับคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือ ก็ญาติพี่น้องนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าในโลกนี้ครับ มันมีอาการป่วย อาการไม่สบายของ โรคชนิดหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ย มีอาการอย่างนี้ได้นะครับ ตัวคนไข้เองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะวิตกกังวลอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็อยากให้ญาติพี่น้องก็เข้าใจว่าตัวคนที่เป็นคนไข้เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะวิตกกังวลแบบนั้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ เกิน เกินสิ่งที่เขาจะควบคุมได้นะครับ ก็ต้อง ต้อง ต้องหาทางรักษามากกว่านะครับ
นะครับ คนใกล้ตัวก็สำคัญนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเข้าใจอย่างที่คุณหมอบอกว่าเขาแกล้งทำหรือเปล่า
ใช
เรียกร้องความสนใจจากเราหรือเปล่า
่ อืม คือก็ไม่มีใครอยากกังวลว่าตัวเองป่วยตลอดเวลาแบบนี้
นะฮะ ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาทางสุขภาพจิตแต่จริง
ครับ
ๆ ก็มีข้อดีอยู่อย่างนะคะคุณโก้
ครับ ยังไงครับ
ก็คือทำให้เราตรวจเจอได้เร็ว ถ้าเขาไม่สบายจริง
อืม
ๆ
อา
ใช่ไหม
ใช่ เพราะ
เออ
มันสามารถที่จะรู้ได้ตั้งแต่ช่วงแรก ๆเลยอืม
ใช่ ใช่ค่ะรวมไปถึงต่างกับผู้ป่วยหลาย ๆ คนที่อาจจะไม่เคยตรวจสุขภาพเลยใช่
อืม ละเลยอืม
ไม่ได้สนใจหรือสังเกตตัวเอง
ครับ
นะคะว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า
อืม
แล้วคือพอมาอีกทีก็หัวใจวายอัมพาต
ลุกลามไปแล้ว
อัมพฤกษ์เป็นเยอะไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจริง
อะนะครับ
ๆ ทุกอย่างเดินสายกลางดีที่สุดก็คือควรจะต้องสังเกตสุขภาพตัวเองไว้ด้วยบ้างนะคะ
อืม ดีที่สุด อืม ใช่นะครับ ถ้ามีสัญญาณเตือนอะไรขึ้นมา ร่างกายอาจจะอยากจะส่ง ส ส่งสารบางอย่างให้กับเรานะครับ เราก็ไปหาคุณหมอ
อืม
ถ้าคุณหมอว่า โอเค ไม่เป็นไรก็
ก็สบายใจได้นะคะรวมไปถึงว่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่สบายใจมากผิดปกติเนี่ย
วางใจ อะนะครับ อืม
ก็ควรจะต้องปรึกษากับคุณหมอเช่นเดียวกันนะคะ
อา ครับ วันนี้ขอบคุณข้อมูลจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริชัย หงส์สงวนศรีครับ ภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะครับ ไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้า Celebrity Inspire นะครับ
ค่ะ
วันนี้จะพาไปดูเคล็ดลับการใช้ชีวิตให้ดูมีสุขภาพดีจากคุณบอมกันตพัฒน์นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครคุ้นเคยนะครับ เป็นหนึ่งในแก๊งพี่มากพระโขนง อืมเดี๋ยวคุณบอมจะมาเจอกันช่วงหน้าครับ
ใช่แล้วค่ะ